ทำเอาตกอกตกใจกันช่วงประมาณสัก สองทุ่ม50 จะ 3 ทุ่ม มันมีเสียงระเบิดดังขึ้นบึ้ม อยู่แถวแถวชายแดนสุรินทร์ ทำเอาชาวบ้านที่อยู่บริเวณนั้นอกสั่นขวัญแขวนคิดว่าเอาแล้วมั้ง หลังจากยั่วยุกันมาหลายวันแล้วช่วงนี้เราก็นำเสนอข่าวถี่เหลือเกินว่าฝั่งนู้นชอบยั่วยุก่อกวนเราเพิ่งนำคณะ IoT ลงพื้นที่ไปด้วยคาดว่าอาจจะเป็นการยิงเข้ามาหรือเปล่า ไม่รู้ล่ะไม่รอฟังทางการ confirm ว่าเกิดอะไรขึ้นทำยังไง
ค่ะ โอ้ยตื่นตระหนกตอนนั้นนะก็อพยพก่อนแหละ
เอาของขึ้นหลังกระบะ
อืม
ออกกันมาช่วงจะ 3 ทุ่ม เนี่ยคุณผู้ชม
ค่ะ
คนบอกเอาความปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไม่ใช่ไม่รู้ยังดีนะมันแค่ประมาณสักหัวค่ำเกือบจะไปกลางดึกแล้วถ้าดึกกว่านี้ก็คงจะลำบากกว่านี้หน่อย หลังจากแตกตื่นตกใจกันเพราะว่าในโซเชียลก็โพสต์ข้อความบอกเขายิงแล้วเขายิงแล้ว
อืม
ทหารกัมพูชายิงกระสุนปืนใหญ่ใส่ปราสาทตาควาย ชาวบ้านที่กลัวกันอยู่แล้วว่ามันอาจจะมีการปะทะกันอีกรอบ ก็ไม่รอฟังแล้ว ผู้นำชุมชนไปตรวจสอบข่าวกันอยู่ ทนไม่ไหวกลัวเดี๋ยวมันเกิดมาตุ้มตามลงบ้านฉันอีกก็เดินทางออกนอกพื้นที่กันคุณผู้ชม จนผู้นำชุมชนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเขาออกตรวจตราในพื้นที่เพื่อสร้างความมั่นใจกันแล้ว จนกองทัพภาคที่2ต้องออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงว่าตรวจสอบกับหน่วยงานในพื้นที่แล้วแนวหน้าแจ้งมาไม่มีกระสุนอะไรไม่มีระเบิดอะไรในฝั่งบ้านเราแน่นอนสันนิษฐานว่า ทหารกัมพูชาเหยียบกับระเบิดตัวเอง
อา
หลังปราสาทตาควาย ฝังไว้เหยียบเองแล้วมันบึ้มแล้วเราได้ยินเสียง ไม่ได้มีกระสุนไม่ได้มีลูกระเบิดอะไรใดๆมาตกทางฝั่งไทยอย่างแน่นอน กองทัพภาคที่2สั่งให้หน่วยทหารเพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยอย่าได้ตื่นตระหนกติดตามข่าวสารจากช่องทางอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่2ป้องกันการสับสนและเข้าใจผิด แค่เสิร์ชคำว่ากองทัพภาคที่2อ่ะคุณเหมือนฝันขึ้นมาเป็นร้อยเพจแล้วมั้งตอนเนี้ย
ค่ะ อืม
ก็ต้องหาที่มี follow เยอะๆเป็นหลักล้านนะผมจำไม่ผิดนะน่าจะหลักล้านอยู่นะ
ใช่ ที่เชื่อถือได้
มันต้องเอาให้เชื่อถือได้ไม่ใช่กองทัพภาคที่2แต่มีคนตาม3คนนี้ก็ไม่ใช่นะ นั่นก็ต้องคัดกรองกันด้วยคราวนี้ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์
อืม
เสียงระเบิดที่ดังขึ้นก็ออกแนวสงสาร ก็บอกเนี่ยกรรมตามสนองให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
อืม
เวรกรรมกำลังทำงานเนี่ยเขาบอกว่าถือเป็นข่าวดีครับเอ้ยไม่ดีนะจริงๆถ้ามันระเบิดตรงไหนก็มันก็คงมีคนบาดเจ็บแหละมันไม่ใช่เรื่องดีที่เกิดขึ้นหรอกขอให้เป็นจริงด้วยเถิดเนี่ยก็ไปซ้ำเติมเขา เนี่ยแล้วเดี๋ยวบอกเดี๋ยวเขมรก็ไปออกข่าวว่าทหารไทยวางทุ่นระเบิด
อืมก็มักจะเป็นแบบนั้นน่ะเพราะว่าคือมักจะนำเสนอข่าวจากผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดแต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยจุดที่มันมีเสียงบึ้มออกมาเนี่ยมันอยู่บริเวณหลังปราสาทตาควายถ้าเราจำได้จุดนั้นน่ะทางกองทัพไทยยืนยันว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้ 100% ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เคยมีทหารกัมพูชาเนี่ยเหมือนเขาไปตั้งบังเกอร์มีฐานปฏิบัติการเขาอยู่ที่
อยู่ในปราสาทเลย
อยู่ในปราสาทเลยแล้วก่อนหน้านี้ยังมีการถ่ายรูปว่าเนี่ยโอ้ตัวเองอ่ะอยู่ในพื้นที่ปราสาทตาควายแล้วมันก็มี ถุงระเบิดอะถุงระเบิดเอาพวง
พวงระเบิด พวงระเบิด
แต่ก็ไม่ได้หมายว่าจะใช่นะแต่ว่ามันก็เคยมีอยู่ตรงนั้นบริเวณปราสาทตาควายเหมือนกันแล้วประกอบกับมีเรื่องนี้มาว่าเอ้ยไม่ได้เป็นการยิงปะทะนะแต่เป็นการที่เหยียบกับระเบิดที่ตัวเองมีการวางเอาไว้เอง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ